เก็บผักหวานจะชินไปไหน จะชิลไปไหนคะ
สวยมากค่ะ มีคนบอกคอยเก็บแต่หมู่บ้าน เก็บย้ายเก็บ เก็บย้ายเก็บเพิ่นว่าเก็บบ่ต้องเหลือเพิ่นว่าเก็บเก็บเก็บบ่ต้องเหลือเพิ่นว่า
เขาก็ออนซอนนำเนาะ
เออ ออนซอนนำ ออนซอนอีกหมองนี้นะ นี่นี่นี่ นี่ นี่ มองนี้มองนี้มองนี้ไกลมือ สวยจริงๆนะจ๊ะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ตอนนั้นเพิ่นไปเมืองของเขา เพิ่นอยากได้แบบนี้เพิ่นว่า เอ้ยของเฮามีฮอตใบสดชื่นสดใส
มานั่งมองอันนั้นนะ ปะ
ข้อยก็จังว่าอยู่เราคือบ่ปิดคลิปว่ะ
ตึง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 
โอเค
ไปนั่งก็สิหลง มานั่งมองนี้มานั่งมองชิวๆมองเก้า